สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพาชมนะคะ เจ้าต้นเสน่ห์จันแดงนะคะเสน่ห์จันแดงนะคะ คุณยายจะบอกก่อนว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากเลย ใบของคุณยาย ใบแย่เลยเนาะนี่ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะคุณยายดูใกล้ๆ แล้วก็ก้านใบนะคะก้านใบจะเป็นสีแดงนะคะ ลำต้นก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ ลำต้นเป็นสีแดง แล้ววันนี้เขาก็แตกหน่อใหม่แล้วนะคะแตกหน่อใหม่แล้วลำต้นของเขาก็จะเป็นสีแดงเลยนะคะ อันนี้คุณยายให้ดูไกลๆว่ามันโตยัวเยียแล้วนะคะมันเกินเกินกระถางแล้วอันนี้มันหมดอายุแล้วนะเราจะต้องตัดตัดเพื่อที่จะเอาก้านเขาไปปลูกใหม่นะ เอาลำต้นเขาไปไปปลูกใหม่ นะคะอันนี้คุณยายเดี๋ยวคุณยายจะพาตัดเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายจะพาตัดเลยนะคะ นี่นะ จะประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็ตัดนี้เลย ตัดเลยนะคะนี่ก็ตัดแล้วนะตัดแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ คุณยายจะอธิบายว่าตอนนี้เราก็ตัดแล้วนะคะตัดให้เหลือแต่ตอไว้นะคะคือตอนที่ ตัดเสร็จแล้วเราก็ทาปูนแดงไว้เลยนะคะกันเชื้อรานะคะไม่ให้เขาเน่านะ เขาเข้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะเออแล้วก็ปล่อยไว้งี้เขาก็เกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีกได้อีกนะคะ แล้วก็อันนี้เจ้านี้เราก็ทาปูนนะคะให้ปูนรอปูนแห้งแล้วเราก็เอาไปปลูกใหม่ได้เลยนะคะเอาไปชำชำเลยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นลำต้นมันนะอันนี้เป็นลำต้นมันนะคะ อ่ะไม่เห็นอันนี้เป็นลำต้นมันนะคะลำต้นมันเดี๋ยวคุณยายจะตัดเลยนะคะตัดแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเพราะว่ามันสูงนะคะเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งเลยนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะอันนี้ได้แล้วนะคะหนึ่งนะคะอันนี้ได้หนึ่งหนึ่งท่อนนะคะหนึ่งท่อนอันนี้ควรจะตัดใบทิ้งไม่หมดเลยนะคะตัดใบทิ้งให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวใบเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แบบนี้นะเดี๋ยวก็ลงไปปลูกได้เลยนะคะลงไปปลูกได้เลยนะ โอเคปลูกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายพาไปดู โอเคปลูกเสร็จแล้วนะอันนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะปลูกเสร็จแล้วนะคะ โอเคอันนี้ก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะเสน่ห์จันแดงนะเอ่อมีไปเป็นว่านไทยนะคะเป็นว่านเป็นสมุนไพรไทยนะคะมันเห่าเอ่อให้ความหอมทั้งต้นเลยนะคะก็บางคนก็เอาไปเอ่อ ปลูกเอ่อเป็นยาทำเป็นยาได้นะคะทำเป็นยาแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรแล้วก็เป็นไม้ประดับบ้านนะคะให้ความร่มรื่นแล้วก็ให้โชคแก่เจ้าของบ้านด้วยนะคะ